ออนสมรืัไทยปังเกินฝันร่วมงานที่แจกน้องลิซ่าแตงกิวคุณเทกกี้ฟีเวอร์ทั่วโลกออนสมรืัไทยอึ้งได้ร่วมงานแจ็ Jack, ong, Lisa. You, ค ie, ever, สั De, นลิซ่าฟันที่เป็นจริงใครจะเชื่อจากวลีเสียงสูงสุดฮิตแตงกิวคุณเคเทกกี้ที่หลอนหูคนทั้งประเทศสู่ปรากฏการณ์ระดับโลกอินฟลูเอนเซอร์สาวสวยแซบออนสมรืัไทยภรรยาหมอสองนพนพรั์กำลังใช้ชีวิตเหมือนฝัน เพราะล่าสุดเธอได้ออกมาเปิดใจถึงโมเมนต์สุดบางที่ได้ร่วมงานกับเหล่าซุปตาร์ะดับโลกมากมายรายงานข่าวระบุว่าหลังจากที่ลีแตงกิวคุณเทกกี้กลายเป็นไวรัลไปทั่วบ้านทั่วเมืองเจออนของเราก็เนื้อหอมสุดๆไม่เพียงแต่คนดังในไทยอย่างลิซ่าแบล็กพิงค์และแบมแบมก็เซเว่นจะร่วมกันทำคอนเทนต์สนุกๆด้วยเท่านั้นแต่ยังลามไปถึงซุปตาฝั่งฮอลลีวูดและศิล,ลปินชาวยุโรปก,ก็ขอแจมด้วยทำเอาเจ้าตัวถึงกับออกอาการอิจฉาตัวเองเลยทีเดียว ล่าสุดออนสมฤทัไทยได้มาร่วมง,งานอีเวนต์ใหญ่และได้ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสแตงกิวคุณเทกกี้ที่โด่งดังโดยเฉพาะการร่วมง,งานกับศิลปินระดับโลกอย่างแจ็คสันหวังที่แจ็คสันหวังเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆเป็นคนที่กันเองสุดๆกลัวๆน่ารักักใจดีมากเลยเข้าไปแจมกันเพราะไปอีเวนต์ด้กันได้เจอกันแล้วก็เลยได้แจมกันสนุกเต้นแล้วก็ได้โปรโมทเพลงให้พี่แจ็คสันหวังด้วยสนุกมากซ้อมเต้นหนึ่งวิ ก่อนหน้านั้นเลยกับคอนเทนต์กับพี่แจ็คสันหวังหน้าจะไม่มีแล้วแค่นั้นก็เยอะมากแล้วสำหรับเรารู้สึกว่าดีใจมากๆโดยไม่ถือตัวเลยคือเขาน่ารักมากๆเลยไม่แปลกใจว่าทำไมแฟนคลับเยอะมากๆเขาได้บริจาคเงินให้กับแผ่นดินไหวบ้านเราด้วยซึ่งเขาก็ไม่ได้อยากพูดถึงเยอะมากแต่เขาก็ทำดีอะไรเรื่อยๆน่ารักอ่อนชอบนะอ่อนเผยด้วยความปลื้มใจ เมื่อถามถึงการพูดคุยกับแจ็คสันหวังออนล่วว่าได้สอนเขาพูดแตงกิวคุณเทกกี้ด้วยกันซึ่งตอนแรกสุดตาหนุ่มก็ออกเสียงแบบงงๆแต่สุดท้ายก็พูดตามได้น่ารักสุดๆส่วนเรื่องการร่วมง,งานกับลิซ่าแบล็กพิงก์นั้นอ่อนก็ยังคงดีใจและตื่นเต้นทุกครั้งที่พูดถึงพร้อมเผยว่าลิซ่าเองก็ชื่นชอบและนำบลีแตงกิวคุณเทกกี้ไปใช้ด้วยเมื่อถูกถามว่ามีคนอิจฉาที่ได้ร่วมง,งานกับคนดังระดับโลกหรือไม่ออนตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า ก็อิจฉาตัวเองด้วยคือทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้เรารู้สึกว่ามันเกินฝันเรารู้สึกดีใจมากๆที่หลายๆคนดูคอนเทนต์เราแล้วก็พูดตามแตงกิวคุณเทกกี้โดยเฉพาะลิซ่ายิม้มและที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นออนสมฤทัยยังแย้มถึงโปรเจกต์ใหม่ในปีหน้าที่ไม่ใช่ผลงานเพลงแต่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องใช้เวลาในการทำซึ่งแฟนๆต้องรอติดตามกันต่อไป